อันนี้พระเอกเลยปูดองอันนี้วันนี้ไม่มีไข่เอ้ยมันนี้มีไข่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 เอ้า อือหือ อือหือสดสด ที่แรกเราไปไหนนะไป
Good Time
กู๊ดไทม์ก่อนแล้วก็ เอฟ เอ็ม วัน แล้วก็
Mellow Pop ปะ
Mellow Pop แล้วจบที่ Cat ก็คือสี่คลื่นสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
มันออกเสียงว่า Mellow Pop มันออกเสียงว่า Mellow Pop
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งขัดดิเขากำลังจะเข้า ออกเสียงอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปออกเสียงสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเวลาไป Tour คลื่นวิทยุเขาทำกันยังไงครับอันนี้เราออกเพลงหรอยแรง
น้องเฮอ หรอยแรงพี่รักเธอจนเบิดแหง
ออกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องไปหาพี่พี่ดีเจที่คลื่นซึ่งโซคูเมื่อก่อนเขาก็ไปโซคูไปเป็นไงมีรถตู้เป็นก็ขึ้นไปก็มีพี่ พี อาร์ แล้วก็พาไปอันนั้นมันยุคทอง นั่นคือยุคทองของโซคูแล้วก็ต้องบอกว่ายุคผมก็ได้ลิ้มรสนิดนึงนั่งรถตู้แล้วหลังจากนั้นครับเป็นยุคล่มสลายของวงการเพลงก็คือไม่มีรถตู้ให้แล้วครับต้องไปกันเองขับกันเองก็เลยต้องยืมรถมาร์ทเช่นเคยครับเดี๋ยวจะพามาดูว่ารถมาร์ทหน้าตาเป็นไง เวลาไป Tour เราก็จะต้องมีนี่ครับ
อะไรครับพี่
อันนี้คือเสื้อยืดหรอยแรง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าหน้าตาเสื้อเป็นยังไงไฟโชว์นี่ ว้าวจะเอาไปแจกพี่ๆโอ้โหไม่อยากแกะเลยเขาห่อมาสวยอะนี่ฮะเสื้อตัวนี้ต้องบอกเลยครับไม่มีขายครับเพื่อนๆไม่มีขาย
อ้าว สวยด้วยนะพี่
สวยเหรอเพราะเคยทำขายแล้วครับมันขายไม่ค่อยได้ครับ
มันขายไม่ค่อยได้ครับ
รอบนี้เน้นแจกดีกว่าครับนอกจากเสื้อแล้วเราก็นี่ฮะวันก่อนก็คือเรากินสตอแล้วอยากเอาสตอไปฝากพี่ๆเขา
อ๋อ
ใช่เผื่อแกง่วงๆกินกับส้มตำอะไรเงี้ยเครื่องดนตรีก็อัดกันไปนี่คือเบื้องหลังสภาพเบื้องหลังนี่เบื้องหน้าเบื้องหน้าเป็นไงเบื้องหน้าโอ้โหนี่แหวนทอง โอ้โหแหวนทองสำพงสำเพ็ง นาฬิกงนาฬิกาทองอันนี้คือเบื้องหน้านะคนที่อยู่เบื้องหน้าก็จะต้องนี้ส่วนเบื้องหลังก็จะเน่าๆอย่างนี้แหละครับเน่าแบบนี้ อย่างสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทัวร์วิทยุเนี่ยไม่ได้ Tour เฉพาะในกรุงเทพนะ Tour ต่างจังหวัดด้วยนะ
ใช่ทั่วประเทศเลยครับพี่
ใช่ไปทั่วประเทศและสนุกมากอันนี้สมัยโมโนแล้วกันหลังจากนั้นน่ะพอเทคโนโลยีมันเริ่มอะไรเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วเป็นโฟนอิน
ใช่ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นโทรไปเราก็อดไปเที่ยวแล้วเมื่อก่อนเราได้ไปเที่ยวเลยเราได้ไปแบบนั่งรถตู้ค่ายก็จ่ายตังค์ให้เราก็เหมือนได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปสัมภาษณ์สื่อแล้วก็ไปทำตัวเป็นศิลปิน
ทำตัวเป็นศิลปิน
จริงๆเราก็ไม่ใช่หรอกเราก็นักดนตรีทั่วไปนี่แหละแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้จริงนะเนี่ยอย่างที่บอกด้วยเทคโนโลยีสมัยเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปคลื่นแล้ววันนี้มีโอกาสก็เลยเก็บไว้เป็นความทรงจำไปชมวิวไปเพื่อนๆชมวิว ชมวิวไปแล้วครับนี่กรุงเทพมหานคร บางกอกครับเพื่อนๆมาดูบางกอกครับ
เหมือนแบบต่างอำเภอนอนม่านรูดเราก็นอนนะ
เออ เออเออ
แต่ Tour วิทยุไม่
เหรอ
ห้าดาวเท่านั้น
จริงเหรอโอ้โหนี่แกมมี่ใช่ไหม
จริงครับ ใช่ครับ
เออพี่ก็จำได้ว่ายุคนู้นน่ะเขาจะมีฝ่ายมีเดียใช่ไหมก็คือเป็นทีมแบบโปรโมทเนี่ยแหละเขาก็จะมีงบจำได้เดินเข้าเซเว่นแล้วก็หยิบเลย
ครับ ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างทีเราก็หยิบไอ้ปลาหมึกนั่นน่ะปลาหมึกรสเผ็ดอ่ะ
เบนโตะเหรอ
โอ้ยพี่ซัดแบบสิบถุงยี่สิบถุงเลย
โอ้โห
เต็มเลยเหมือนคนตายอดตายอยากมาเออไม่เคยพบใช้คำว่าเนี่ยไม่เคยพบ โอ้และแต่งตัวมาไม่เผื่อไปกินข้าวอะ โอ้โหบอกพี่สไตลิสต์อยากดูเป็นศิลปินน่ะ
อ๋อ
ยังไงก็ได้คือให้มันดูเป็นศิลปินเพราะว่ากลัวไปแล้วก็ดูไม่เป็นศิลปินนะหน้าเรามันไม่เป็นศิลปินเราก็เลยจัดชุดให้เนี่ยทองเทิงเลยลืมไปว่ามันต้องมีรับประทานอาหารแบบปกติด้วย
ครับ
อ่านี่ก็ถึงแล้วนี่ใช่ไหมเอานัดบ่ายสอง
ตอนนี้กี่โมงครับ
เที่ยงห้าสิบหก ไม่รู้ตื่นเต้นเลยนักหนา ร้านขายเครื่องดนตรีร้านเมื่อกี้มีกีตาร์สีส้มสวยเลยสวัสดีครับพี่ผมเป็นนักร้องครับ
ผมเป็นนักร้องครับ
ศิลปินมาเขาขึ้นพี่รู้จักผมไหม ผมชื่ออะไรพี่ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่ แต่ก็ต้องแลกบัตรอยู่ดี นึกว่าเป็นศิลปินแล้วไม่ต้องแลก
ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรนะพี่นะ
ใช่ไม่มีแต่อย่างน้อยพี่เขาจำเราได้ก็โอเคแล้ว
อ๋อ
เราเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับเมื่อกี้เห็นแล้วร้านขายเครื่องดนตรีเดินไปดูอะไรแถวนั้นก่อนเนี่ยวุ่นวายแล้วเขาจะถ่ายงานเขา
อะไรนะพี่
ขอกุญแจรถจะแพ็คของเดี๋ยวผมเดินตาม
เออเมื่อกี้ก็โอ้โหมาสะกดอะไร
เดี๋ยวผมเดินตามไป
เต่าแดงมิวสิกช็อป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ได้ได้ได้ครับผมนึกว่าจะไถตังเรา อยู่ในมุมนี้ซะด้วย นี่ทำงานอยู่เนี่ยครับ
ครับพี่
เหรอมีอะไรน่าสนใจที่นี่กะเพราหมูกรอบอร่อย
โอ้ยเยอะแยะพี่ไม่ใช่
อะไรนะกะเพราหมูกรอบจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ร้านขายเครื่องดนตรีครับ
อ๋อโอเคโอเคไปไปดีกว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากระทืบเรา
พี่ผมชอบพี่มากพี่
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม
ผมผมเล่นเพลงพี่ประจำเลย
จริงเหรอเพลงอะไร
โด่ดิดงอะพี่
โดดิดง
ได้ได้
ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับขอมาเดินดูเลยครับเมื่อกี้ขับรถผ่านแล้วเห็นสีส้มเนี่ยมันเตะตาก็เลยขอเดินเข้ามาดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ขากลับอาจจะซื้อปิ๊กอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ว่ากันเนาะ มีปิ๊กถูกๆขายไหม
สีส้มคือที่พี่มองคือตัวนี้
นี่นี่นี่ลาวามี
เคยลองเล่นไหมพี่
ไม่เคยแต่เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นกันขอลองได้ไหมครับพี่อันนี้มันคืออะไรอะทำไมมัน
ได้เลย มันเป็นกีตาร์แล้วก็เป็นทานอะคูสติกในตัว
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
เป็นพวกทานอะคูสติกในตัว
คืออะไรพี่
รู้เลย
<laughs> พี่อ๋ออะ
อ๋อให้ดูถ้าคุยคนเดียวแล้วไม่เหงา โอ้เหมือนมี reverb อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมันจะมี reverb มี delay มีโหมด
อ๋อมันมีลำโพงในตัวเหรอพี่ อ๋อ
น้องเฮ้อ ขอ promote เพลงนิดนึงนะครับพี่ ดีมากเลยนี่เขามีนโยบายแบบแจกกีตาร์ฟรีอะไรมีไหม
แจกกีตาร์ฟรีเลย
ไม่มีอะ
ผมทีมงานใหม่เหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีนี้กันหมดนะครับคือถ้าสิงโตไปไหนเขาบอกผมทีมงานใหม่ครับ แล้วมันมีอันนึงอ๋อนี่นี่มันมีอันนึงที่มีแอปคือตัวนี้เหรอ
จะลองได้นะ
อันนี้ก็จะแพงกว่าแพงกว่าหมื่น
เนี่ยมีมีมือถือให้ด้วย
อ๋อ
ว้าวนี่เป็นของประเทศอะไร
อืม
ไม่น่าถามข้อมูลเยอะเลยมือสั่นแล้ว
ตัวนี้ของทีมงานใหม่อ๋อนี่เป็นของไชน่า
อ๋อ อ๋อไชน่านี่ไงมาอย่างนี้เลย
ใช่มันจะมีพวก
อันนี้คืออ๋อ
แท็บ tempo มี tuner ในตัว
อ๋อตั้งสายตรงนี้ไฮเทคมาก
เอ๊ะแล้วตัวนี้มีปรับ reverb อะไรเหมือนตัวนั้นไหมครับ
อืมมันปรับได้ไหมพี่มันปรับตรงไหน
น่าจะปรับตรงนี้เลยนะแอปเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีปุ่ม
หนึ่ง มันจะมีโหมดอยู่ข้างใน
ไม่น่ามาเจอทีมงานใหม่เลย เดี๋ยวเล่นนะพี่นะพี่เมื่อกี้ก็จะล็อกคอผมไปทีแล้วข้างนอก ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนะเจองี้กรี๊ดเลยนะเพราะเราไม่ค่อยรู้จักชื่อยี่ห้อเราจะรู้ก็ยามาฮ่าเพื่อนก็ยามาฮ่ากอกหูยามาฮ่ายามาฮ่ายามาฮ่าเราก็รู้สึกว่ายามาฮ่าเนี่ยดีสีเลยเจองี้กรี๊ดเลย
แต่ว่าแรงไม่ได้น้องเออหรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง คอไม่ทองแดง แล้วแล
สวัสดีครับพี่เชิญเลยครับผม ไป
บ้านเดียวกันไทยแดง
มาเอาพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชหนุ่มครับโค้ชหนุ่มผู้ชายคนนี้นะฮะช่วยผมแก้หนี้มานะนะติดหนี้ธกสอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
หนุ่มสบายดีนะ
สบายดีสบายดีไม่ลีนจังเลยอิจฉา
ออกออกกำลังกาย
โอ้โหดีว่ะ
วันนี้
ทำไมมาสายแบบว่าเท่แล้ว
โอ้ยเทเลยเหรอ พี่หนุ่มสบายดีนะผมติดตามตลอดนะผมดูคลิปตลอดเลย
สบายดีครับ ฟังเพลงเหมือนกัน
เพลงใหม่หรอยแรง
ฟังแล้วฟังแล้ว
ฟังแล้วเป็นไงไม่ค่อยโดน
ไม่ค่อยโดน
ไม่ ดูมิวสิกนึกว่าได้กับน้องนักศึกษา
อ๋อ แสดงว่าดูจริง แสดงว่าดูจริง
นึกว่าได้กับน้องนักศึกษาไม่ใช่
ผมก็นึกว่าพี่หนุ่มเนี่ยศึกษาการเงินอย่างเดียวเครียดเลยไม่เนาะ
ไม่ไม่ นี่แหละวิธีคลายเครียด
อ๋อ
อันนี้ทางเลยหรอยแรงชอบครับ
โอเคนะ โอ้โหขอบคุณมากครับครับ
ครับผม
เมื่อกี้ต้องไปติดตามนะพี่หนุ่มจักรพงศ์เขาเป็นเหมือนอาจารย์สอนการวางแผนการเงินอันนี้ดีมากเลยเราอะไม่ค่อยได้วางแผนการเงินอะไรหรอกครับพี่ก็ไม่เคยวางแผนแล้วก็พี่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งพ่อรวยสอนลูกและคนแปลคือพี่หนุ่ม
อืม
เสร็จปุ๊บพี่ก็ติดต่อไปเลยอยากไปเรียนด้วยต้องไปติดตามช่องแกแล้วชีวิตเราจะง่ายขึ้นในเรื่องการจัดการการเงินใช่
อืม
ไม่มีอะไรมีมีสาระนิดนึง สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ที่แรก Good Time Radio นะครับแล้วเวลามาขึ้นนะฮะไม่ต้องสนใจรู้จักใครไม่รู้จักใครไหว้ไปก่อนนะเพื่อนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับต้องก้มต่ำๆพี่ดีเจได้เปิดเพลงเราสวัสดีครับสวัสดีครับใครอยู่ไหนซอกไหนไหว้ก่อนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับมีใครอยู่ใต้นี้ไหมครับไม่มีครับ
ต้องมีสคริปต์ด้วยเหรอพี่
ใช่นี่พี่เขาเขียนให้เรานะกลับมาให้หายคิดถึงกันอีกแล้วใครคิดถึงถามก่อน มีเพลงฮิตติดปากมาอย่างต่อเนื่องแสดงว่าไม่เคยฟังหมอลำหำน้อย อันนั้นไม่ติดเลย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่อเลยได้ไหมไอ้จะชวนแฟนอยู่ได้บอกขวานบินที่ร้องกับพี่โจและอีกมากมายนั่นหมายถึงหมดแล้ว
หมดแล้ว
และอีกมากมายอ๋อเป็นสคริปต์ที่พี่เขาจะพูดคลื่นวิทยุก็จะมีโปสเตอร์ใครมาก็เอาโปสเตอร์มาติด
เรามีโปสเตอร์ไหมพี่
ไม่มีไงครั้งหน้าไม่ได้แล้วต้องเอามาด้วยแล้ว อันนี้ต้องใส่หูไหมพี่หรือว่า
แล้วแต่พี่สิงโตอยากใส่อยากได้ยินก็ใส่หูได้ครับ
ใส่ก็ได้เนาะ ใส่ก็ดี
เปิด standby เพลงนึงก่อนนะครับ
ใส่หมวกดีกว่าใส่หมวกดีกว่า
โหยหาความรักความเมตตา
ส่งรูปให้สไตลิสต์ดูใส่หมวกกระถอดเขาบอกลุคนี้รบกวนใส่หมวกนะคะจริงๆเขาขึ้นวันนี้ครับมีหมวกดีกว่าครับ คุยกันตรงๆ
แล้วเราก็อยู่กับพี่ Singto Numchok สวัสดีครับ
สวัสดีครับในนี้มีเสียงปรบมือใช่ไหม
วันนี้มีเสียงปรบมือพี่สิงโตฟังนะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
น้องเฮอ หรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง
ครับผมวันนี้ขอขอบคุณพี่ Singto Numchok ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆเลยครับพี่จำทางได้แล้วครับผม ครับผม นี่คือคลื่นที่สองของวันนี้ครับ เอฟ เอ็ม วัน ที่จำทางได้เชื่อพี่นี่ทางนี้แต่มันอาจจะแตกต่างจากเดิมไปนิดนึง
ใช่ใช่ไหมพี่
ใช่เข้านี่ปุ๊บขึ้นลิฟต์นะใช่เลยอ๋อ สวัสดีครับพี่อ๋อพี่ลงมารับเหรอโอ้โหเมื่อกี้กำลังลุ้นกันอยู่ว่าเราอยู่ชั้นไหนพี่คนนี้ที่เรานึกว่าทีมงานที่คืนที่เราไม่ใช่เป็นทีมงานเรามาจากพี่โอจัดส่งมา
เป็นทีมพี่อาฟินครับพี่อาฟินครับ
อ๋ออ๋อพี่อาเฟนได้มาดูแลสิงโตไงคิดว่ามีรถตู้อะไรเงี้ยสรุปรถเต็ม ต้องนั่งรถสองแถวมาเองจริงๆต้องขอโทษพี่ด้วยจริงๆครับผม สวัสดีครับพี่ต้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลย
โหโหนี่คือโหอะไรล่ะครับ
โอ้โห
โอ้ นี่ยังไม่ได้ร้องสักแอะเลยนะครับพี่ดีเจเขาโอ้โหแล้วนะครับ
เดี๋ยวพอลองปุ๊บนี่จะ ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
สวัสดีพี่ดีเจต้อง
ร้องไห้บัดสี น้องเฮอ หรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง
ขอบคุณพี่สิงโตด้วย
รักเธอ
ขอบคุณพี่ดีเจต้องค้รับขอบคุณมากเล้ยครับ
นะวันนี โอ ที่มาเยี่ยมเยือนเรานะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปด้วยกันไหมลองลอง
ไม่เป็นไรมีเรามีราชรถ
เนาะนี่ลอง ลองดูว่านั่งได้ไหม
นี่นั่งได้ไงเนี่ย
ได้ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวรอบหน้าจะจะเก็บเงินเช่ารถตู้ได้ไปด้วยกัน
ไม่เป็นไร
คลื่นต่อไปคือ เงียบเงียบ ทีมเวิร์กอยู่ที่ไหนนะไฟ
อสมทช่องเก้า
ช่องเก้า ไปทางไหนนะ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกันอยู่เลยว่าแบบกะว่าจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองปลายปีแขกรับเชิญคนแรกมันดันเป็นชื่อ
เออ
Singto Numchok พอดีนะครับ
เอามันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า
อุ้ยเอานี่อ่ะ
เพราะพี่ก็ไม่ค่อยมีงานอะไรเลยพี่
โอ้ยพี่โอ้พี่งานได้เอียด
ไม่มีงานอะไรเลย
มานะมากันเคสให้ผมนะครับโอ้ยถ่ายไว้เป็นหลักฐานพอดีเลย
ไปครับผมไปครับไปครับ ไปเลยครับ พี่เข้ากี่โมง
เสร็จแล้วครับเนี่ย
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็เป็นเราซิงเกิลชื่ออะไรนะ
เต็มสิบไม่หัก
เต็มสิบไม่หัก
คุณโปรโมทซิงเกิลอะไร
หรอยแรง
อ๋อหรอยแรง
หรอยแรงร้อยแต่แต่ยังไม่ค่อยแรง
หรอยแรง โอ้
ก็เลยต้องมาโปรโมทหน่อย
สุดยอดติด trending หรอยแรงอันดับหนึ่งบน YouTube
หนึ่งในหรอยแรง เพราะมันมีร้อยเดียว
โอ้เห็นพี่โปรโมทแล้วผมโคตรชอบเลยแบบ
หนึ่งในหรอยแรง
น้องเฮอ หรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง
เห็นไหมครับเพื่อนๆยอดวิวของเพื่อนๆเนี่ยสำคัญนะครับฝากด้วยนะครับ
มันเป็นกำลังใจให้ศิลปินตัวน้อยๆ
เต็มเต็มสิบไม่หักนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้ยหรอยแรงหรอยแรงหรอยแรง
หรอยแรงนะครับเพื่อนๆครับฝากด้วยครับเพื่อนๆครับ
ต้องได้ดีจะกลับไปทำให้แม่ภูมิใจ คือทอดเด้อแม่ อยู่ดีมีแหงเด้อแม่
พร้อมนะครับห้าสี่สาม
สวัสดี เด้อปีใหม่
สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะ Stay tuned อยู่กับดีเจตีน่านะคะ พี่ Singto Numchok นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกระชาก feel มากนะครับ เปิดเพลงมาเศร้ามากแล้วพอเข้ารายการก็สนุกผมปรับตัวไม่ทันเลยครับเมื่อกี้
ใช่เรา เป็นคลื่นแบบเขาเรียกว่าไบโพล่า
เมื่อกี้ยังขอโทษแม่อยู่เลยครับ
รักแบบหยอบหยอบรักแบบแอบชอบแบบอะไรก็ได้ ไม่พรื้ไม่ร้ายละพี่จะโยให้ป่า
ขอ request อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
คือเป็นดีเจแบบภาคใต้ได้ไหม
เออไม่มีปัญหา
พูดใต้แล้วส่งเข้าเพลงหรอยแรง
ครับ ครับวันนี้ผมมีซิงเกิลใหม่ที่ฟังแล้วรับรองว่าหรอยแรงครับเพื่อนๆครับรบกวนเพื่อนๆครับไปฟังเพลงด้วยกันนะครับหรอยแรงครับเพื่อนๆครับ นี่โอ้โห
นี่โอ้โห
เอ้า ทำไมจริงจังขนาดนั้นน่ะ
กลัวไม่ทัน
ทำไมพี่มาเร็วมาก
คุณกดปุ่มซะแบบว่าปุ่มหักปะเนี่ย
หาจังหวะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ
หลังจากนี้ครับเพื่อนๆครับเราจะมีเวลาอยู่กี่ชั่วโมงนะ
เกือบสองชั่วโมงอะ
เกือบสองชั่วโมง
รวมตอนนี้นะ
ผมจะพาไปกินร้านที่ผมรู้สึกว่าเด็ดแล้วครับแถว
ทาวน์อินทาวน์
ทาวน์อินทาวน์ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกิน ต้องตาปูดองครับสวัสดีครับพี่ ต้องตาปูดองทำไมถึงเรียกปูดองแต่ร้านชื่อต้องตาแสดงว่าปูดองดังอ๋อจริงๆชื่อต้องตาปูดอง เวลามาต้องตาปูดองต้องกินถ้วยนี้ครับส่วนอันนี้คืนพี่เข้าไป คืนพี่เข้าไปมันต้องกินกับตะเกียบเพิ่มรสชาติผมจะเริ่มจากหมูกรอบก่อนแล้วกันนะครับอือช่ำๆเลยเพื่อนๆเอ้ยโอ้โหนี่อันนี้น่าจะเป็นผัดพริกเกลือ อือหือหมูอ่อนไม่ได้เลยเดี๋ยวจะพักมัน อือหือสุดๆเพื่อนๆห้ามพลาดเมนูนี้ซุปเปอร์ของเขาต้องบอกว่าการรีวิวอาหารนะลำบากเพื่อน
ทำไมพี่
เพื่อนหิวดูดูเพื่อนหิวไม่ได้กินรอเรารีวิวเสร็จจริงๆกินได้เลยพี่ อือหือเปรี้ยวจี๊ดขาไก่ อืม โอ้โหไส้จิ้มกันนี่คืออะไรซีอิ๊วเหรอ
หวานป่ะพี่
อืม กรอบๆครับ เป็นเมนูที่ไฟชอบกินแต่ผมว่าทางนี้ดีกว่า หมู ทอดน้ำปลาแล้วดูแจ่วเขาแจ่วแบบพริกผงเลยเพื่อนๆอือหือกินได้เลยพี่ คือเพื่อนๆผมหน่อย อือหือสุดๆละหอยนางรมอยากกินมาหลายงานแล้วก็บีบมะนาวอือหือ ผักกระเฉด มาเพื่อนๆจะกินหมดจริงเหรอแบ่งทีละคำแล้วกันไปครับเพื่อนๆอือหือ สดสด ที่เด็ดสุดคือน้ำจิ้มเขาเหมือนมันเป็นแบบสามรสไม่มีอะไรนำกลางๆหวานเบาๆ อันนี้พระเอกเลยปูดองอันนี้วันนี้ไม่มีไข่เอ้ยมันนี้มีไข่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 เอ้าความเด็ดเขาคือน้ำจิ้มเขาเนี่ยนะครับอันเดียวกันกันนี้ อือหือ อือหือสดสด โอ้สุดยอดเลยเพื่อนๆมาเด้อเพื่อนๆนะ สุดๆครับสุดจริงๆ number one ให้เบอร์หนึ่งเขาถึงเป็นต้องตาปูดองให้เบอร์สองแต่ไม่เป็นรองปูให้เบอร์สามเพราะก็เป็นหมู อันนี้รู้อยู่โล่งคอใช้ได้หมูทอดน้ำปลาก็ใช่ย่อยส่วนไส้เนี่ยให้คะแนนน้อยเพราะว่าไม่ใช่ทางเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งมวลมาที่ต้องตาปูดองรับรองถูกใจวันนี้ขออนุญาตกินไป ก่อนนะครับเพื่อนๆพอได้ไหมได้ไหม skill การแต่งก็พอได้นะ Cat Expo อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะพี่
สิบ
ครั้งล่าสุดที่จะถึงนี่เหรอ
ใช่
ชื่อผมอยู่ไหนอะ
ชื่อผมอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่
อ๋อเคมีเคมี
ยังไม่มียังไม่มี <laughs> เดี๋ยวประกาศพร้อมตารางแต่มีแน่นอนมีแน่นอน
เนี่ยนะแต่ในนี้ไม่มีทำไม่ทักก็ไม่ให้เราไปเล่น
มี
ต้องทักรอดูเลยครับเพื่อนงาน Cat Expo ครั้งที่สิบจะมี Singto Numchok หรือไม่ไปคืนสุดท้ายของวันนี้
Singto Numchok อยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับพี่เอครับ
บ แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสิงโตเขาพยายามค้นหา sound ของตัวเองตลอดเวลาเลยฮะคือต้องการจะออกมาในลักษณะแบบไหนบ้าง
ใช่จริงๆ จริงๆไม่ได้ต้องการค้นมันแค่พูดมันออกมาเมื่อก่อนเราไม่ค่อยกล้าเด็กบ้านนอกมาเข้ากรุงเทพเนี่ยเราต้องแต่งตัวให้เหมือนคนกรุงเทพที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวเขาหาเราบ้านนอกเราจะซ่อนความเป็นเด็กอีสานไว้พูดให้พยายามชัดที่สุดเพื่อไม่ให้เขาจับได้ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกมาเด็กบ้านนอกก็เลยมีความซ่อนความเป็นตัวเองอยู่ไม่กล้าเอาออกมา
อืมอืม อืม อืม
present พอเรากลับมาเป็นตัวเราเราก็เลยได้ทดลองทำอะไรที่เนี่ยได้มีเพลงอีสานที่เป็นในแบบของเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยและก็มาล่าสุดก็คือเพลงใต้
ลงลงใต้เลย
ลงใต้เพราะว่าคิดว่าอยากทำภาษาใต้นานแล้วผมชอบคำว่าหรอยแรงไอเดียแรกไม่มีอะไรคือเจอหญิงแล้วหรอยแรง
อ่า อืม ความหมายจริงๆของหรอยแรงเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างอ่ะ
เอางี้เพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเอาเท่าที่ผมรู้ก็คือ
เออเออเออ
ผมว่าอะไรอร่อยสุดยอดเจ๋งคล้ายๆแซบ
อืม อืมสุดยอด อ่าอ่า
แซบอร่อยก็ได้
คือไม่ต้องใช้กับอร่อยก็ได้ใช่ไหมคือมันความหมายมันคือแบบว่าคือสุดยอดอะ
ใช่ ร้อยคือโอ้ไอ้บ่าวนี่ร้อยไอ้น้องนี่มันเจ๋งอะไรอย่างงี้
พี่แรงไม่ชับน้องเลยไม่รับรักพี่เป็นแฟน พี่นั่งเสียใจเม็ดแรงอยู่ร้านแกงปากใต้ นมจีนน้ำยาใบเลี้ยงผัดไข่ให้กินอะไรก็ได้ แล้วพี่เป็นคนง่ายง่ายถึงน้องก็ไม่สนใจ อยู่ดี พี่แรงไม่ชับเลยเป็นแฟนไม่ได้มันถูกบังคับให้เป็นได้แค่พี่ชาย แล้วพี่เสียใจ ร้องไห้บัดสีน้องเฮอหรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง รักเธออย่างแรงแต่ว่าแรงไม่ได้น้องเฮอหรอยแรงพี่รักเธอจนเม็ดแรง ขอไม่ทองแดง แล้วแรงไม่ได้
ซีเรียสนะก่อนจะจากกันก็คือวันก่อนกินอาหารใต้แล้วสำลักพริกอันนี้อันตรายเพื่อนๆพี่สำลักพริกแล้วก็เพิ่งไปเห็นคลิปใน TikTok อ่ะที่แบบมีคนข้าวติดคอแล้วต้องเอามือกระทุ้งอ่ะเพราะหายใจไม่ออกตอนนั้นไม่รู้ว่าสำลักพริกรู้แค่ว่าจะไอแล้วพอไอปุ๊บเหมือนมันหายใจเข้าได้แต่หายใจออกไม่ได้อ่ะ โอ้โหนอยเลยขนลุกนาทีชีวิตเลยภรรยาไม่อยู่ไปโรงเรียนเหลือแม่บ้านคนหนึ่ง
พี่ตู้พี่ตู้
มันหายใจไม่ออก
พี่ตู้
พี่สุพาหมาไปเดิน
เรียกใคร
ไม่มีเรียกใครแล้วก็พยายามดันดันดันหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยหายใจได้มาหาข้อมูลเกิดอะไรขึ้นอ๋อเขาบอกสำลักพริกมันพริกอ่ะมันเข้าไปในหลอดลมแล้วมันก็ไปทำให้แสบแล้วบวมอะไรเงี้ยก็คือคนละกรณีเดียวกับไอ้ที่ผมเป็นข้าวติดคออันนั้นมันไปอุดหลอดลมเลยแล้วมันต้องดันทุกวันนี้ก็เลยต้องค่อยๆกินกินช้าๆรีวิวอาหารเนอะตายเพราะอาหารเลยครับ
เธอ
ว่ากินข้าวกันนะเพื่อนๆนะ
แต่ว่าแรงไม่ได้ น้องเฮอหรอยแรงพี่รักเธออย่างแรงขอไม่ทองแดง และแรง บ่ได้